สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับเซลวิวนะคะอีซูซุนครหลวงสาขานวนครนะคะ วันนี้จะพามาชม V-Cross นะคะ สองพันยี่สิบหก ตัวใหม่ล่าสุดนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจโปรโมชั่นนะคะ สามารถที่จะโทรสอบถามหรือ inbox มาได้เลยนะคะ หรือว่านะคะ ถ้าอยากทดลองขับนะคะ เรามีคันนี้เลยค่ะ V-Cross นะคะ สองพันยี่สิบหก พร้อมให้ลูกค้าทดลองขับได้แล้วนะคะ แล้วเจอกัน อี พี หน้าค่ะ